สูจิมุขีสูตร คือพระสูตรที่ว่าด้วยคำตอบของพระสารีบุตร เมื่อถูกถามว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้หาเลี้ยงชีพอย่างไร และสิ่งใดที่ภิกษุไม่พึงทำ โดยรสานวิชาสี่อย่างประกอบด้วย การดูฤกษ์ยาม การดูฮวงจุ้ย การรับติดต่อกับวิญญาณ การดูโหงวเฮ้ง ลายมือ ซึ่งถ้าเราได้รับรู้พระสูตรนี้แล้ว เราจะสามารถนำไปพิจารณาพระสงฆ์ได้เลย ว่าท่านเหล่านั้นได้ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้หรือไม่ เรื่องสูจิมุขีสูตร วัตรปฎิบัติของพระภิกษุ ผู้เป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ วันหนึ่ง พระสารีบุตร อัครสาวกของพระพุทธเจ้า กำลังบิณฑบาตอยู่ที่กรุงราชคฤห์ ได้อาหารพอประมาณแล้ว ก็นั่งฉันภัตตาหาร จากบาตรยังเชิงผาแห่งหนึ่ง นางปริพาชิกา มีชื่อว่าสูจิมุขี นางได้จำพระสารีบุตรได้ ว่าท่านได้รับการยกย่องจากพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เป็นผู้ที่มีปัญญามาก นางปริพาชิกานี้ความหมายก็คือหมายถึงนักบวชหญิงที่อยู่นอกศาสนา นางเกิดความสงสัยในวัตรปฏิบัติของเหล่าภิกษุผู้เป็นศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นประการใด จึงเข้าไปนมัสการพระสารีบุตรแล้วถามว่า ท่านก้มหน้าฉันหรือพระคุณเจ้า พระสารีบุตรได้ตอบว่า เราไม่ได้ก้มฉันน้องหญิง นางจึงถามใหม่ว่า เช่นนั้นท่านเงยหน้าฉันหรือ พระสารีบุตรก็ได้ตอบว่า เราไม่ได้เงยหน้าฉัน นางจึงถามใหม่ว่า ท่านมองทิศใหญ่ฉันเช่นนั้นหรือ พระสารีบุตรก็ได้ตอบอีกว่า เราไม่ได้มองทิศใหญ่ฉัน นางจึงถามใหม่ว่า ท่านมองทิศน้อยฉันหรือพระคุณเจ้า พระสารีบุตรตอบว่า เราไม่ได้มองทิศน้อยฉันหรอกน้องหญิง นางปริพาชิกา มึนงงในคำตอบของพระสารีบุตร แล้วกล่าวขึ้นว่า พระคุณเจ้าไม่ก้มหน้าฉัน ไม่เงยหน้าฉัน ไม่มองทิศใหญ่และทิศน้อยฉัน แล้วพระคุณเจ้าฉันอย่างไรเจ้าคะ ความหมายของคำว่าฉันที่นางปริพาชิกาถามกับพระสารีบุตรนั้น มีความหมายว่าหากิน ดิฉันเห็นมันนักตอนนักแล้วว่านักบวชทั้งหลาย ชอบฉันกับเดรัจฉานวิชา บางพวกพยากรณ์พื้นที่ ดิฉันก็เรียกก้มหน้าฉัน บางพวกดูดวงดาว ดิฉันก็เรียกว่าเงยหน้าฉัน บางพวกชอบเป็นตัวแทนและสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดิฉันก็เรียกว่าดูทิศใหญ่ฉัน บางพวกชอบพยากรณ์จากอวัยวะ ซึ่งตรงกับศาสตร์พวกนรลักษณ์ ดิฉันเรียกว่าดูทิศน้อยฉัน แล้วพระสมณโคดม ผู้เป็นพระบรมศาสดาของท่าน ตรัสสอนการฉันอาหารโดยชอบของภิกษุไว้ประการใด พระสารีบุตรตอบว่า พระบรมศาสดาตรัสสอนภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชีวิตผู้เป็นภิกษุอยู่ได้เนื่องด้วยผู้อื่น พึงทำตัวให้เป็นผู้เลี้ยงง่าย ชาวบ้านผู้ใส่บาตรล้วนมีจิตอนุเคราะห์ หวังให้ภิกษุไม่ต้องลำบากประกอบอาชีพ ไม่ต้องลำบากในการหาปัจจัยมาซื้อหาหรือหุงหาอาหารกินเอง ภิกษุฉันอาหารที่ชาวบ้านถวาย แล้วตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย และปฏิบัติสมณกิจโดยชอบ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นอยู่โดยไม่เสียข้าวสุกของชาวบ้านไปอย่างเปล่าประโยชน์ ดังนี้เป็นหลักการฉันโดยชอบของภิกษุผู้เป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ นางสูจิมุขีปริพาชิกานั้น จึงได้ถามต่อไปว่า ท่านตอบหลักการฉันอาหารโดยชอบของภิกษุไว้แจ่มแจ้งดีแล้ว ถ้าเช่นนั้น การฉันอย่างไร จึงถือว่าเป็นไปโดยไม่ชอบ ไม่ใช่วัตรปฏิบัติโดยชอบของภิกษุผู้เป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ คำถามนี้ถ้าจะแปลง่ายๆ นางสูจิมุขีปริพาชิกาถามว่า การเลี้ยงชีพของพระภิกษุในพระพุทธศาสนาอย่างไร จึงถือว่าเป็นไปโดยไม่ชอบ ไม่ใช่วัตรปฏิบัติโดยชอบของภิกษุผู้เป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ พระสารีบุตรจึงได้ตอบว่า ภิกษุใดหาเลี้ยงชีพด้วยการดูพื้นที่กับทิศทางลมและน้ำว่าเป็นตำแหน่งทำเลดีหรือร้าย จัดเป็นเดรัจฉานวิชา เรียกได้ว่าก้มหน้าฉัน ย่อมไม่ใช่การฉันโดยชอบของภิกษุผู้เป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ วิชาดูพื้นที่พระสารีบุตรหมายถึงความรู้เรื่องอันเป็นคุณเป็นโทษของทำเลที่ตั้งบ้านเรือนและเลือกสวนไร่นา ภิกษุใดหาเลี้ยงชีพด้วยการดูดาวนักษัตรบนท้องฟ้า ว่าเป็นฤกษ์มงคลหรืออัปมงคล ดูดวงชะตาว่าดีหรือร้าย จัดเป็นเดรัจฉานวิชา เรียกได้ว่าแหงนหน้าฉัน ย่อมไม่ใช่การฉันโดยชอบ ของภิกษุผู้เป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ ภิกษุใดหาเลี้ยงชีพด้วยการรับประกอบพิธีกรรม เป็นสื่อทางคุณไสยให้แก่คฤหัสถ์ เรียกได้ว่า มองดูทิศใหญ่ฉัน ย่อมไม่ใช่การฉันโดยชอบ ของภิกษุผู้เป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ ภิกษุใดหาเลี้ยงชีพด้วยการรับดูใบหน้า และอวัยวะน้อยใหญ่ แล้วทำนายโชคชะตา เรียกได้ว่า มองดูทิศน้อยฉัน ย่อมไม่ใช่การฉันโดยชอบ ของภิกษุผู้เป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ ภิกษุผู้เป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ จักไม่หาเลี้ยงชีพ ด้วยพฤติการดังกล่าวนั้นเป็นอันขาด นางสูจิมุขีปริพาชิกา นั้นได้ฟังเช่นนั้นแล้ว ก็กล่าวสรรเสริญว่า ภาษิตของท่านกระจ่างแจ้งดีแท้ ดิฉันและคฤหัสถ์ทั้งหลาย จักได้พอรู้แนวทางในการพิจารณาและทำความเข้าใจว่า ภิกษุใดเป็นพุทธบุตรที่จริงที่แท้ แล้วนางสูจิมุขีปริพาชิกา ได้กล่าวสรรเสริญคุณของพระศาสนา ว่าเป็นศาสนาที่สามารถนำเราออกจากทุกข์ได้จริง